สวัสดีครับ ฟอร์ดหกหกหนึ่งศูนย์นะครับ วิ่งลองใหม่ปล่อยไว้นานก็เลยยากขึ้นครับต้องวิ่งใหม่เดี๋ยวก็มาปั่นใหม่เที่ยวนะครับ ให้รถปั่นมาปั่นใหม่เที่ยวนะครับ ฝนตกแล้วก็ จะมีขึ้นครับ นี่ผักอะไรนะผักขมหรืออะไรเนี่ย แล้วต้องมาวิ่งใหม่ปั่นใหม่อีกรอบนึง โน่นนะครับคนงานกำลังปลูกเลยครับ วางสายวางท่อเรียบร้อยแล้ว ที่เก่านะครับพืชบันเทิง นี่แหละครับเดี๋ยวหัวเราะกันทั้งบ้าน ดินมันโดนฝนก็จะเป็นแผ่นนะครับแต่ว่ามันร่วนซุยดีนะต้องเอารถปั่นมาปั่นอีกเที่ยวนะครับ โน่นนะครับคนงานกำลังไล่ปลูกมา ไม่ทันครับมีแค่สามคนเองคนงาน อ้าวในเมื่อไม่ทันก็ต้องมาวิ่งกันใหม่นะครับ เอาเอาให้บันเทิงกันทั้งหมู่บ้านไปเลยเรา หมู่บ้านผมมีแต่คนโอ้โหอารมณ์ดีนะครับต่อไปนี้ เจอกันก็ยิ้มแป้นเลย คนขับของเรายังใหม่อยู่นะครับ ยังมีปัดปัดเป๋ๆบ้าง เนี่ยวิ่งล่องแล้วแงะมองหลังเรียบร้อยทุกรายนะครับ เดี๋ยวหน้าหน้าเห็นไหมครับเนี่ยวิ่งแล้วมองหลังเรียบร้อยครับ สังเกตได้นะครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายล่องให้ดูถ้าไม่คดให้เตะตูดเลย แต่ดินก็วิ่งง่ายอยู่นะครับ โดนฝนไปหลายเที่ยวโอ้โหลูกพุขึ้นเต็มเลยผักขมก็เต็มเลย แหมพืชพวกนี้ทีไม่ต้องการนี่ขึ้นดีจังนะครับนี่ มาผมรับประกันได้เลยยังไงก็คดถ้าวิ่งแล้วแงะมองหลังอ่ะ เนี่ยไหมครับสังเกตนะครับนี่มือใหม่จริงนะครับวิ่งแล้วแงะมองหลังนะครับ คนพิจิตรกับบ้านผมก็เรียกแงะนะครับเหลียวหลังนี่บ้านผมเรียกแงะนะครับ หันมองข้างหลังไวๆเขาเรียกว่าแงะบ้านผมอ่ะ นั่นไงครับสังเกตไหมครับ ลองเริ่มคดแล้วครับทีนี้จะคดตามกันไปเรื่อยนะฮะ ผมบอกแล้วถ้าแงะมองหลังอ่ะหันหันหลังมองอ่ะเรียบร้อย โอ้โหแต่ดินร่วนซุยดีจังเลยครับ นั่นเห็นไหมครับคดไหม อ่าไม่ใช่ที่คดตามคดที่นะครับนี่คด คนวิ่งล่องคดเองนะครับ นี่นะครับทิวต้นไม้ชายกันแดนในตรงเป๊ะนะครับ ผักขึ้นไวเขาไม่ให้ฉีดยานะครับไม่ให้ใช้สารเคมีนะครับก็เลยต้องลกเป็นธรรมดา เอามาลันๆมา ลองคดกระปูขึ้นเหมือนเดิมแหละ ผานไข่เฮงหลีนะครับ ไอเรื่องเข้านี่เข้าแน่ครับ เพราะฝนตกมาหลายเที่ยวแล้วครับ ไถง่าย ก็เหลือประมาณครึ่งหนึ่งนะครับประมาณเก้าไร่ โดยประมาณนะครับ ที่เราจะไถกันวันนี้นะครับ เอาละครับลองเริ่มโค้งรับกันแล้วนะครับ เวทนี่ ยังไม่ลงตัวนะครับนะ ยังไม่จิกดินเลยนะครับ จะทำให้เป๋ไปเป๋มานะครับนะ สังเกตดูเวทนะครับจะไม่ค่อยจิกดิน นะครับ ต้องปรับ สปริงใหม่นะครับ สงสัยจะยังไม่ไม่รู้มือใหม่ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูเวท อ่าใกล้ๆกันอีกทีนะครับ ว่ามันจะจิกดินไหม เดี๋ยวเอาใกล้ๆกันเลยนะครับ เดี๋ยวให้ท่านสังเกตเวทนะครับ มันยังดิ้นอยู่ นั่นนะครับ ยังดิ้นอยู่นะครับ ใจบอกก็เกรงใจอยู่เดี๋ยวหาว่าสอน โดนไล่ขับเตะอีก อ่ะช่วงสุดท้ายแล้วนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านนะครับ ที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามกัน ขอบพระคุณมากๆนะครับ พบกันใหม่โอกาสหน้านะครับสวัสดีครับ